เพื่อนๆเมื่อวานได้เห็ดระโงกมาดอกหนึ่ง ปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วเอามาจากป่าแล้วก็มาเพาะเอาไว้ที่นาปีนี้ได้ผลเพื่อนๆแต่แต่ออกยังไม่เยอะนะคะเพิ่งจะออกดอกเดียวก็เลยว่าเออถ้าถ้าได้ผลอย่างนี้เราจะเอามาเพาะไว้ใกล้ๆบ้านด้วยเนาะเพื่อนๆขยายพันธุ์เอาไว้ เราทำแบบนี้เพื่อนๆ ได้มาเป็นดอกบานนะคะ เนี่ย เมื่อวานเอามาเก็บเอาไว้แล้วมันเริ่มจะเปื่อยเนาะ ฉีกฉีกไปเลยค่ะ ฉีกอย่างนี้แหละ ดินก็ฉีกไปด้วยกันนี่แหละ เสร็จแล้วเราใส่น้ำตาล โรยน้ำตาลเลยเพื่อนๆเพราะว่าเห็ดเขาจะกินน้ำตาลค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเยอะก็ใส่กากน้ำตาลก็ได้แต่เราใช้น้ำตาลทรายโดยตรงเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ปีที่แล้วเราทำแบบนี้แหละค่ะเอามาจากป่าแล้วก็มาใส่เอาไว้ที่ต้นต้นชาติเนาะเพื่อนๆ ต้นชาติต้นรังเขาออกนะแสดงว่ามันได้ผล ถึงจะเริ่มออกน่าจะออกเยอะกว่านี้นะคะเพื่อนๆเอามาเพาะไว้ที่บ้านก่อนเนาะ ไปค่ะ ดีใกล้บ้านมีต้นจิกอยู่ต้นหนึ่งเนาะเพื่อนๆต้นเล็กๆนี่เราจะมาทำอยู่ต้นจิกนี่แหละเนาะ ติดบ้านเลย ไม่ไม่ต้องไปเก็บใส่ นี่มีใบร่วงเต็มเลย ใบจิกร่วงเต็มเลย เสร็จแล้วเราก็มา ขุดอย่างนี้ค่ะขุดไม่ต้องลึกหรอกเพื่อนๆถากๆเอาไว้ ต้นจิกจะออกเหมือนต้นรังต้นเต็งไหม น่าจะออกเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าที่นามันเป็นต้นรังอะ ต้นรังต้นเต็งเนาะไม่ใช่ต้นจิก อันนี้เอามาใส่ต้นจิกดูนี่ขุดหลุมประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆไม่ต้องลึกนะคะ ประมาณ สามสี่ เซนเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาเชื้อโรยไปเลย โรยรอบๆเนาะ แล้วเราก็กบอย่างนี้เลยเพื่อนๆทำแบบนี้เลยค่ะตอนทำอยู่นา เขาออกค่ะเพื่อนๆออก ผมไปเลย เอาใบไม้ปกเอาไว้ อย่างนี้เลยเพื่อนๆ ทำได้ผลเราก็ นี่ นี่มีเห็ดเผาะหนังด้วยค่ะ เอามาจากนา เอามาวันละนิดวันละหน่อยเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าได้ไม่เยอะไม่พอแกงเราก็จะเอามาขยายเอาไว้นะคะ เอามาไว้ใกล้ๆบ้านเนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วนเห็ดเผาะหนังนี่ ไม่ไม่ต้องไปใส่น้ำตรงน้ำตาลหรอกค่ะ เดี๋ยวเขาแก่แล้วเขาก็จะแตกออกสปอร์เขาจะหล่นตามธรรมชาติ เราแค่ปักปักเอาไว้ก็พอเนาะเพื่อนๆเนาะ ปักเอาไว้อย่างนี้เลยเนาะเพื่อนๆ ปักเอาไว้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ปักเอาไว้ เอาดินถมเอาไว้ เอาดินถมเอาไว้หน่อยๆว่าเห็ดเผาะหนังนี่เวลาเขาแก่เขาก็จะ ไม่ได้อยู่ในดินนะคะไม่เหมือนเห็ดเผาะฝ้ายเขาจะโผล่ออกมาค่ะ กินเข้าไป เขาจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะไม่ไปไหน เดี๋ยวปีหน้าก็จะออกให้เรากินเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ ใกล้ต้นจิกพอดีเนาะเพื่อนๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมบริเวณโคนต้นจิกต้นชาติตระกูลยางนาอะไรพวกนี้เห็ดจะออก พวกนี้เห็ดจะออกค่ะ ปิดปิดเอาไว้หน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสปอร์เขาหล่นปีหน้าก็จะมีเห็ดกินเนาะเพื่อนๆเนาะ ทำเพิ่มเนาะทำเพิ่มเรื่อยๆเนาะเห็ดระโงกเริ่มหายากแล้วเนาะเพื่อนๆ ก็ทำเพิ่มไปเรื่อยๆแถวบ้านเราไม่ค่อยมีแล้วค่ะเห็ดระโงกแต่แถวที่อื่นอาจจะออกเนาะ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราทำแล้วได้ผลเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก บ๊ายบายเพื่อนๆ